ก็ขอสวัสดีทุกท่าน ในเช้าวันจันทร์ที่ 7 กรกฎาคม 2568 นะครับ วันนี้ก็ จะมา นำเสนอรถ Nova Dash New บำบัดรหัส 104 นะครับ ตัวนี้เป็นตัว 104 ปี 2544 นะครับ แล้วก็รหัส 104 นะครับ หลายคนสงสัย 104 นี่อยู่ตรงไหนนี่ฮะ 104 ก็ประมาณนะครับเนี่ยดูตรงคอนะครับ ตรงปลายนิ้วนะครับ 104 ก็อย่างที่เคยทำคลิปให้ท่านผู้ชม ไปหลายๆคลิปนะครับ เกี่ยวกับ Nova Dash New บำบัดนะครับ ที่บอกว่ามีรหัส เริ่มตั้งแต่ 104 ถึง 108 นะครับ ถ้าตัว 108 จะเป็นตัวสุดท้ายเลยนะครับ ก่อนจะเลิกการผลิตไป หาค่อนข้างยากนะครับตัวนั้นนะครับ ตอนนี้ก็เลย วันนี้ได้ตัวบำบัด 104 ที่ยังขาดอยู่ แล้วก็เป็นสี แดงขาวในเล่มนะครับเนี่ยฮะเพิ่งได้ตัวมาก็เลยมาทำคลิปให้ท่านผู้ชมได้ดูนะครับ ตอนนี้ก็ เดี๋ยวเบื้องต้นเช็คจากรถแล้วก็ ตัวพื้นฐานของรถ พวกสี โครงแล้วก็สีพวกสวิงอาร์มอะไรต่างๆ ก็ถือว่าสวยงามนะครับ ที่เหลือก็เป็นพวกอะไหล่ต่างๆ ที่เป็นยังเป็นของเทียมพวกแฟริ่งเนี่ยฮะ แฟริ่งยังเป็นของเทียมแล้วก็พวกไมค์แล้วก็อะไรต่างๆ ที่มันต้องเปลี่ยนเดี๋ยวอาจจะต้องเปลี่ยนทีหลังนะครับ วันนี้ก็เลยมาทำคลิปให้ท่านผู้ชมได้ดูก่อน แฟริ่งก็อย่างที่บอกไปนะครับ ถ้าเป็นของเทียมก็จะประมาณนี้ครับมันจะไม่สนิทจะไม่เท่ากันนะครับ เวลาใส่ไปมันก็จะไม่เนียนเหมือนของแท้นะครับ นะฮะ แต่ว่าตอนนี้ก็ใช้งานไปก่อน เพราะว่า เวลาทำรถก็ตามสไตล์ของผมนะครับ ก็คือทำค่อยๆเก็บงานไปเรื่อยๆนะครับ ไม่รีบร้อนแล้วก็ไม่หาอะไรที่แบบแพงจนเกินตัวไปที่เราไม่ไหวเราก็จะไม่ทำนะฮะ ตอนนี้อย่างท่อ ที่ต้องหามาใส่แน่ๆเลยก็คือเนี่ยแฟริ่งของเทียมต้องเปลี่ยนเป็นของแท้นะครับ ชุดหนึ่งก็น่าจะอยู่ที่ประมาณ 6,500 บาทนะครับ แล้วก็ตัวท่อก็ประมาณ 5,500 6,000 6,500 แล้วแต่นะครับ ตัวนี้เป็นท่อ ท่อธรรมดาตัวเก่านะครับอย่างนี้แต่ก็ เดี๋ยวต้องเปลี่ยนเป็นตัวบำบัด แล้วก็ชุดบำบัดจะไม่มีมานะครับ นะฮะ ก่อนทำคลิปได้ทำการเปลี่ยนหม้อน้ำไปนะครับ เพราะว่าหม้อน้ำตัวนี้ตอนแรกเป็นหม้อน้ำเดิมมา แล้วก็ มันค่อนข้างจะเก่า แล้วเกจความร้อนมันก็ขึ้นสูงนะครับ ก็เลยคิดว่าหม้อน้ำอาจจะตันหรืออาจจะมีปัญหาอะไรสักอย่างก็เลยลองเปลี่ยนหม้อน้ำอลูมิเนียมใส่ทดลองดูก่อนนะครับ ตอนนี้เกจความร้อนก็ยังถือว่าขึ้นสูง แต่ก็ดีขึ้นกว่าเดิมนิดนึง เดี๋ยวค่อยหาสาเหตุต่อไป ว่าเป็นที่ ฝาเสื้อสูบหรือว่าเป็นที่ อะไรล่ะ เป็นที่แกนซีลแกนปั๊มน้ำมันรั่วหรือเปล่า เดี๋ยวต้องไปเช็คดูอีกที แต่ถ้าที่ดูเบื้องต้นมันก็เปิดฝาหม้อน้ำดูมันก็ไม่มีน้ำดันไม่มีอะไรนะครับ เบื้องต้นหรืออาจจะมีนิดนิดก็เลยทำให้การระบายความร้อนไม่ค่อยสมบูรณ์นะครับ ก็เลยมาถ่ายให้ท่านผู้ชมได้ดูนะครับ วันนี้ก็คือถือว่าถ้าโดยรวมแล้วก็ถือว่าสวยสวยงามครับคันนี้ รหัส 104 คันนี้ไม่ได้ซื้อมานะครับ คันนี้เอาตัว 106 ไปแลกมานะครับ ก็คือ 106 ที่ผมมีซ้ำอยู่ แล้วก็อะไรครบๆอะไรเดิมๆครบๆแต่เครื่องอาจจะไม่ค่อยดี แล้วก็ บางชิ้นบางงานอาจจะเก่าๆไปตามสไตล์ที่ทำรถนะครับนะคือเอาคันไปแลกมา ใจก็ยังเสียดาย อะไหล่แท้ที่ติดไปกับรถนะครับ เพราะว่าเวลาไปหาใส่มันค่อนข้างหาไม่ยากเท่าไหร่หรอกครับ แต่ต้องมีตังค์เพราะว่าถ้าเรา ใช้เงิน ในการทำ แบบม้วนเดียวจบเลยก็จะใช้ค่าใช้จ่ายค่อนข้างเยอะนะครับ ตามสไตล์ก็คือจะค่อยๆทำไปเรื่อยๆนะครับนะฮะ อันนี้ก็เลยมาถ่ายให้ท่านผู้ชมได้ดูนะครับ ล้อก็เป็นล้อสีนะครับ เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวผมอาจจะต้องเปลี่ยนเป็นล้อแม็กเหมือนเดิมตามสไตล์ที่ทำนะครับ แล้วก็หม้อน้ำก็ต้องหาหม้อน้ำใหม่มาใส่นะครับ แล้วก็แฟริ่งเดี๋ยวต้องเปลี่ยนเป็นของแท้อีกทีนะฮะ พวกชุดไฟก็อันนี้ก็ยังเป็นของเทียมนะครับยังไม่ใช่สแตนเลสนะครับ ก็เดี๋ยวค่อยๆเก็บงานเก็บอะไรไปเรื่อยๆ แต่โดยรวมแล้วก็ถือว่าคันนี้ก็ถือว่าค่อนข้างสวยครับ ในเรื่องของเครื่องก็มีเสียงบ้างเล็กน้อย แต่ก็ถือว่าใช้งานได้ก็ถือว่ายังโอเค ไม่ต้องไป รีบทำเครื่อง แต่สีอื่นๆก็ถือว่าสวยนะครับเนี่ยกันตกก็เลี่ยมแล้วก็ พักเท้าเดี๋ยวต้องเปลี่ยนใหม่นะครับ เพราะว่าเดี๋ยวต้องเอาตัวบำบัดมานะครับ แต่ว่าเสียดายตัวนี้เพราะเขาทำสีค่อนข้างสวยนะครับนะฮะแล้วก็สี โครงสีก็สวยนะครับ มีตรง สีของฝาเครื่องที่เป็นถลอกนิดนึงนะครับ เดี๋ยวต้องเปลี่ยน แล้วก็คันสตาร์ทนี่ก็เป็นของเทียมเดี๋ยวเปลี่ยนใหม่นะฮะ เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวค่อยๆไล่เปลี่ยนอีกที แล้วก็ปั๊มหน้าก็อาจจะต้องเปลี่ยนเพราะว่าอันนี้ไม่แน่ใจว่าปั๊มเป็นของปั๊มอะไรนะครับ แต่มันเก่าแล้วเดี๋ยวเขาเปลี่ยนของใหม่ไปแล้วก็ ใช้ของแท้ไปอีกทีนะครับ ยังไงเดี๋ยวถ้ามีความคืบหน้าอะไรเดี๋ยวถ้าทำอะไรเพิ่มเติมไงเดี๋ยวจะมาทำคลิปให้ท่านผู้ชมได้ดูอีกทีนะครับ วันนี้ก็ให้ดูคร่าวๆ Nova Dash New บำบัดรหัส 104 นะครับนี่ฮะ ลายบางคนก็ชอบบอกว่าลายอะไรนะธงชาติไทยก็คือมีสีน้ำเงินสีแดงสีขาวนะฮะ สีนี้เป็นปี 2000 นะครับ ไม่ใช่ 2001 นะครับ ปี 2000 ก็คือเป็น บำบัดช่วงแรกๆแล้วนะครับ ตั้งแต่เป็น Dash New มาก่อนที่จะมาเป็นบำบัดนะครับ Dash New ก็รหัสอยู่ที่ประมาณ 102 อะไรประมาณนี้ครับเป็น 1 102 103 ยังเป็น Dash New อยู่นะครับ แต่ถ้าเป็นบำบัดแล้วจะเป็น 104 เริ่มจาก 104 นะครับนะฮะ โดยส่วนตัวไม่แน่ใจว่า 103 มีบำบัดหรือเปล่า เดี๋ยวต้องไปสืบค้นดูก่อน แต่เท่าที่ดูยังไม่เคยเจอนะครับ เจอต่ำสุดก็คือ 104 ก็คือนะฮะรุ่นนี้นะครับ เดี๋ยวยังไง เดี๋ยวถ้ามีอะไรคืบหน้า เดี๋ยวผมจะมาทำคลิปให้ท่านผู้ชมได้ดูอีกทีนะครับ วันนี้ก็ขอลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ